สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็พบกับครูข้าวตูอีกแล้วนะคะในวิชาดนตรีนาฏศิลป์เนาะวันนี้เราจะมาเรียนในเนื้อหาเรื่อง ประเภทของละครไทยอ่าเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะว่าจะมีเรื่องอะไรบ้าง หัวข้อแรกอันนี้ทบทวนความรู้เดิมกันก่อนนะคะละครไทยหรือ ในสมัยดั้งเดิมเนาะก็จะเป็นละครรำนะคะเป็นศิลปะการร่ายรำที่เป็นเรื่องราวนะคะพัฒนามาจากการเล่านิทานพัฒนามาเรื่อยๆเนาะจากการเล่านิทานแล้วก็แสดงท่าทางประกอบสุดท้ายก็จะมาเป็นบทบาทสมมุติเนาะเป็นการรำประกอบเรื่องราวต่างๆนั่นเองอันนี้เป็นความรู้เดิมเนาะที่เราเคยเรียนไปแล้วในประเภทของนาฏศิลป์นะคะเอกลักษณ์ของละครก็คือดำเนินเรื่องด้วยกระบวนลีลาท่าทางเข้ากับบทร้องแล้วก็ทำนองเพลงนะคะละคร ทางนาฏศิลป์หรือละครทาง ไทยนะคะแบบดั้งเดิมเนาะจะเป็นละครรำ ได้แก่ชาตรีนะคะละครนอกแล้วก็ละครในนะคะส่วนละครที่ละครรำที่ปรับปรุงขึ้นใหม่นะคะก็คือละครดึกดำบรรพ์ละครพันทางและ ละครเสภานะจ๊ะ เรามาดูละครแรกเลยคือละครชาตรีนะคะละครชาตรีเป็นละครที่เก่าแก่ที่สุดของไทยเกิดขึ้นเป็นละครประเภทแรกนะคะอ่าคล้ายคลึงกับละครของทางมลายูที่เรียกกันว่ามะโย่งนั่นเองนะจ๊ะแต่เดิมนะคะละครเนี่ยทำไมถึงเรียกว่าละครชาตรีเนาะเพราะว่า เอ่อเขาเรียกว่านิยมมาจากทางภาคใต้นะคะในภาคใต้เนี่ยละครชนิดเนี้ยก็จะเป็น กลองชาตรีตรีใช่ไหมลูกเสร็จแล้วก็เรื่องที่นิยมเล่นเนี่ยคือเรื่องมโนราคนใต้ก็จะเรียกว่าโนราชาตรีโนราชาตรีติดปากเนาะเขาก็เลยตั้งพอมาอยู่เขาเรียกว่านิยมขึ้นมาเข้าในภาคกลางคนภาคกลางในสมัยอยุธยาก็เลยเรียกว่าละครชาตรีนะคะ แต่เดิมนะคะในการแสดงเนาะใช้ผู้แสดงเป็นชายล้วนมีตัวแสดงเพียงสามตัวเท่านั้นนะคะได้แก่ตัวนายโรงนายโรงก็คือตัวพระเอกนั่นเองนะจ๊ะตัวที่สองคือตัวนางหรือว่านางเอกนะคะเป็นผู้หญิงเนาะ อ่าเป็นผู้หญิงส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือตัวจำอวดหรือเขาเรียกว่าตัวตลกนะก็จะเป็นตัวเบ็ดเตล็ดต่างๆอาจจะเป็นสัตว์เป็น พราหมณ์เป็นอะไรต่างๆแล้วแต่เนื้อเรื่องที่จะมาเล่นล้วนแล้วแต่เป็นผู้ชายแสดงทั้งนั้นนะคะการแต่งกายอะไรเนี่ยก็ยังไม่เป็นพิถีพิถันเนาะในสมัยในสมัยดั้งเดิมเนาะ ผู้ชายเขาเรียกว่า บางคนก็ถอดเสื้อด้วยซ้ำเนาะในรูปเก่าๆที่ครูเคยเคยเห็นนะคะ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวแสดงอะไรก็ไม่ว่าจะเป็นพระเอกหรือนางเอกก็จะเป็นผู้ชายทั้งนั้นไม่มีผู้หญิงประปนนะคะก็แสดงทั่วไปนะคำพูดอะไร ก็จะไม่เน้นพิธีการนะคะ การแสดงเนี่ยก่อนการแสดงก็จะมีการรำซัดไหว้ครูก่อนนะคะ เขาเรียกหรือที่เรียกทั่วไปว่ารำซัดชาตรีนั่นเองนะคะ บางคนอาจจะได้เคยเห็นเนาะ อ่ะอันนี้คือขั้นตอนในการแสดงก่อนการแสดงละครเนี่ยเขาก็จะรำซัดไหว้ครูก่อนเนาะอ่าอย่างที่ครูบอกไปไม่เน้นพิธีพิถีพิถันเนาะไม่มีคำที่ประณีตหรือการรำที่ตามขนบธรรมเนียมมากนัก จะนิยมความบทบาทจะเป็นความสนุกสนานตลกขบขันแบบชาวบ้านชาวบ้านนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างภาพการแสดงละครชาตรีนักเรียนเห็นไหมลูกเป็นตัวพระอ่าเป็นผู้พระเอกตัวในโรงนะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะลูกตัวในโรงนะคะ ตัวนางก็จะเป็นผู้หญิงเนาะตัวเบ็ดเตล็ดในเรื่องนี้นี่เป็นฤาษีเห็นไหมคะก็จะเป็นตัวตลกนั่นเองนะคะ เรียกภาษาละครก็คือตัวจำอวดนะต่อไป ละครประเภทที่สองก็คือละครนอกนะคะละครนอก อ่าเล่นเหตุที่เรียกว่าละครนอกก็คือเล่นกันนอกเขตพระราชฐานนั่นเองนะคะก็คือชาวบ้านชาวบ้านเล่นกันนั่นแหละเนาะพัฒนามาจากละครชาตรีเนาะมีวิวัฒนาการมาจากละครชาตรีก็คือยังใช้ผู้ชายแสดงล้วนอยู่นะคะยังไม่มีผู้หญิงเล่นเนาะในสมัยก่อนเนี่ย เขาเรียกว่าจารีตของคนสมัยก่อนเนาะก็ยังไม่ให้ผู้หญิงเนี่ย มาร้องรำทำเพลงอะไรเนาะก็คือเขาถือว่าไม่เรียบร้อยนั่นเองเนาะส่วนใหญ่การแสดงก็จะเป็นผู้ชายร้องเล่นกันนะคะ อ่าใช้ผู้แสดงล้วนแต่เพิ่มเติมจากละครชาตรีคือตัวตัวแสดงหรือว่าว่าตัวละครเพิ่มขึ้นตามเนื้อเรื่องนะคะจากจะเดิมมีแค่กี่ตัวลูกอ่าสามตัวนะคะก็จะเพิ่มขึ้นไปตามเนื้อเรื่องนั้นๆนะคะที่นำมาแสดงมีการดำเนินเรื่องที่รวดเร็วกระชับเน้นสนุกสนานตลกขบขันนะคะ นิยมแสดงเรื่องสังทองชัยเชษฐ์ไกรทองมณีพิชัยและคาวีเรื่องต่างๆที่ครูกล่าวมาเนี้ยเป็นบทในพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่สองนะจ๊ะ อ่าเรามาดูตัวอย่างของละครนอกนะคะ นี่นี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าในอีกสมัยหนึ่งเนี่ยพอมีละครในเข้ามาเนาะเดี๋ยวเราจะพูดถึงละครในในเฟรมต่อไปนะคะมีละครในเข้ามาละครนอกก็ จากแต่เดิมเนี่ยแต่งตัวแบบชาวบ้านทั่วไปไม่ได้พิถีพิถันมากนักนะลูกเนาะพอละครในเข้ามาก็เลยเริ่มเป็นการแต่งกายแบบยืนเครื่องก็จะพิถีพิถันมากขึ้นนะคะแต่ก็ยังแต่งตามบทบาททั่วไปเนาะเรื่องที่เล่นก็จะไม่เหมือนกันละครในก็จะมีเรื่องเฉพาะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมละครในกันต่อ ละครในนะคะ ชื่อก็บอกแล้วเนาะเป็นชื่อละครในนะคะ เป็นละครที่พัฒนามาจากละครนอกในไหนเมื่อกี้นอกเขตพระราชฐานใช่ไหมลูกละครในก็คือแสดงในเขตพระราชฐาน เพราะฉะนั้นผู้แสดงจะเป็นผู้หญิงล้วนนั่นเองในสมัยก่อนเนาะก็จะมีนางสนมต่างๆนะที่เขาเข้าไปรับใช้พระมหากษัตริย์เนาะในวังชั้นในเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าผู้ชายเนี่ยห้ามเข้าก็จะมีนางสนมต่างๆนักเรียนเคยคงเคยได้ดูเนาะเรื่องพระนเรศวรหรืออะไรสุริโยไทยนะคะ คนรับใช้เขาเรียกว่าคนรับใช้ผู้ที่เป็นบริพารต่างๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิงเนาะส่วนผู้ชายเนี่ยจะออกรบออกอะไรใช่ไหมลูกก็จะอยู่อีกอีกด้านหนึ่งของในวังเนาะก็จะไม่มีใครสามารถเข้าไปได้ เพราะฉะนั้นผู้แสดงในในวังก็จะเป็นผู้หญิงล้วนนะคะ ละครในก็จะใช้ผู้หญิงแสดงล้วนนะจ๊ะ อ่าทีนี้พอมาเป็นละครในวังเนาะการรำการแสดงต่างๆ ก็จะมีระเบียบแบบแผนมากขึ้น เป็นการรำที่เป็นมาตรฐานท่ารำเป็นมาตรฐานนะคะ จะแตกต่าง เขาเรียกบทร้องหรือท่าทางการแสดงเนี่ยจะต่างจากละครชาตรีแล้วก็ละครนอกแล้วนะคะก็จะพิถีพิถันมากขึ้นนะคะ เรื่องที่ใช้แสดงละครในนั้นแต่เดิมเนี่ยมีอยู่สี่เรื่องด้วยกันนะคะ เมื่อกี้ครูบอกละครนอกไปแล้วเนาะละครนอกเนี่ยแสดงได้ทุกเรื่องยกเว้นสี่เรื่องนี้สี่เรื่องนี้เป็นละครในเท่านั้นนะคะอ่าดูซิมีเรื่องอะไรบ้างใครจำได้ มีหนึ่งรามเกียรติ์นะคะสองอิเหนา สามอุณรุตและสี่ดาหลังนะคะสี่เรื่องนี้เนาะเป็นเป็นสี่เรื่องที่แสดงได้เฉพาะละครในเท่านั้นแต่ภายหลังนะลูกเนาะเรื่องดาหลังเนี่ย เขาเรียกว่า เอ่อเป็นทางชวาเนาะเป็นเป็นกลิ่นอายของทางชวาทีนี้ทำให้ตัวละครต่างๆเนี่ยชื่อจำยากนะแล้วก็เอ่อมันก็เลยไม่เป็นที่นิยมนะคะภายหลังก็เลือนหายไปเหลือเพียงแค่สามเรื่องก็คือรามเกียรติ์อิเหนาและอุณรุตนะคะ การแต่งกายก็คือแต่งกายแบบยืนเครื่องจำได้ไหมการแต่งกายแบบยืนเครื่องครูเคยบอกไปแล้วเนาะก็คือการแต่งกายที่เรียนแบบพระมหากษัตริย์ในสมัยก่อนนั่นเองนี้พระนางยักษ์ลิงเห็นไหมลูกอ่า ต่อไปไปดูละครที่ปรับปรุงขึ้นใหม่บ้างนะคะมีอะไรบ้าง อ่ะอันนี้ตัวอย่างก่อนละครในนะจ๊ะเห็นไหมลูกการแต่งกายแบบยืนเครื่องตัวพระหรือว่าตัวเบ็ดเตล็ดทั้งหลายแหละความประณีตของการร้องการรำนะคะก็จะเป็นระเบียบแบบแผนแต่ในสมัยนี้ก็ไม่ได้เล่นแค่ในวังแล้วนะลูกเนาะก็จะมีการจัดการแสดง ขึ้น จากข้างนอกแล้วนะคะ มาถึงละครที่ปรับปรุงขึ้นใหม่นะคะละครดึกดำบรรพ์นะคะละครดึกดำบรรพ์เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะ โดยเจ้าพระยาเทเวศวงศ์วิวัฒน์นะคะได้มีโอกาสไปชมละครทางตะวันตกเนาะเรียกว่าละครโอเปร่านั่นเองละครโอเปร่าเป็นยังไงเดี๋ยวครูมีคลิปวิดีโอให้ดูเนาะเป็นการละครเกี่ยวกับร้องดำเนินเรื่องโดยการร้องที่ว่าเสียงสูงๆนั่นเองนะลูกเนาะอ่าแล้วก็ ท่านก็เลยอยากทำละครที่มีรูปแบบคอนเสิร์ตนะท่านได้แนวคิดมาเนาะแล้วก็แต่นำการตัดเรื่องเนี่ยมาจากวรรณคดีของไทยก็ยังคงเป็นความเป็นไทยอยู่มีการรำอยู่แต่จะใช้การร้องในการดำเนินเรื่องโดยนะคะ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์เนี่ยเป็นท่านเป็นคนที่ เลือกเพลงแล้วก็อำนวยการซ้อมนะคะก็คือสองท่านเนี่ยช่วยกันนะคะ ทำละครดึกดำบรรพ์มา เป็นผู้แสดงนะคะยังเป็นผู้หญิงล้วนซึ่งจะต้องคัดพิเศษนะคะผู้แสดงเนี่ยจะต้องมีความสามารถในการร้องแล้วก็รำนะคะตอนนั้นก็จะมีคัดนักแสดงเหมือนในละครโอเปร่าเลยนะคะ มีโรงละครขึ้นมาโดยเฉพาะแสดงละครดึกดำบรรพ์โรงละครชื่อดึกดำบรรพ์นั่นเองและก็มีฉากแสงสีเสียงแบบสมจริงเหมือนโรงละครทางตะวันตกเลยนะคะ มีวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์เกิดขึ้นวงปี่พาทย์เป็นวงปี่พาทย์ไม้นวมซึ่งจะมีเครื่องเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะคะ เรียกเฉพาะ ใช้แสดงในละครดึกดำบรรพ์เรียกโดยเฉพาะว่า วงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์นะอันนี้มี จำง่ายๆละครดึกดำบรรพ์มีโรงละครดึกดำบรรพ์และมีวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์นั่นเองนะคะ แต่งกายยังเป็นการแต่งกายแบบยืนเครื่องนะคะตามบทบาทตัวละครต่างๆนะจ๊ะอ่าเราไปดูตัวอย่าง อันนี้เป็นตัวอย่างการแสดงโอเปร่าของทางตะวันตกนะคะที่เจ้าพระยาเทเวศวงศ์วิวัฒน์ได้ แนวคิดมามาทำเป็นละครดึกดำบรรพ์เนาะเนี่ยหลายคนอาจจะไม่มีโอกาสได้ชมนะคะเดี๋ยวครูมีวิดีโอตัวอย่างให้ดูเล็กน้อยกันนะจ๊ะ นี่ก็จะดำเนินเรื่องในการร้องนะคะเสียงก็จะสูงๆเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเนาะ นี่เพราะฉะนั้นนะคะในการแสดงละครดึกดำบรรพ์เนาะก็จะต้องคัดพิเศษทั้งแสดงท่ารำสวยแล้วก็ร้องเพลงเก่งด้วยอ่า อ่าต่อไปละครประเภทต่อไปนะคะที่ปรับปรุงขึ้นใหม่เนาะละครพันทางนะคะละครพันทางเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้าเช่นกันนะจ๊ะเจ้าพระยามหินทรศักดิ์ดำรงนะคะนี่คนนี้นะคะ เป็นผู้ที่นำเอาพงศาวดารของชนชาติต่างๆหรือของประเทศต่างๆพงศาวดารคืออะไรก็คือสมุดจดบันทึกต่างๆนะลูกเนาะมาแต่งเป็นบทละครนะแล้วก็มาแสดงในละครพันทางนั่นเองนะคะเป็นการนำเอาลีลาท่าทางหรือท่าทีการเขาเรียกว่าเฉพาะเจาะจงของเอกลักษณ์ชนชาตินั้นๆเนี่ยเข้ามาปรับปรุงกับท่ารำแบบไทยๆนะคะก็คือ ได้กลิ่นอายของ อ่าต่างชาติ ที่ท่านนำพงศาวดารชาตินั้นมาเนาะแต่ก็ยังคง ขนบธรรมเนียมประเพณีหรือความอ่อนช้อยในการรำแบบไทยๆอยู่นะคะ ดนตรีที่ ดนตรีแล้วก็การขับร้องเนี่ยจะมีสำเนียงตามเจ้าของภาษานะลูกเนาะ พงศาวดารอาจจะมาเป็นเชื้อชาติจีนก็จะเป็นท่าทางของคนจีนนะคะจะเป็นสำเนียงออกภาษาทางจีนพงศาวดารมาจากพม่าก็จะเป็นออกทางภาษาของพม่านั่นเองจะมีกลิ่นอายของดนตรีต่างๆนะคะเรียกเพลงต่างๆนั้นเรียกว่าเพลงออกภาษานะคะ การแต่งกายของละครพันทางนั้นก็จะแต่งกายตามเชื้อชาติที่แสดงหรือแต่งกายตามเชื้อชาติของตัวละครในเรื่องนะคะ มีฉากประกอบการแสดงอ่ะเหมือนละครดึกดำบรรพ์เลยนะคะ แล้วเรื่องที่แสดงก็คือนิยมเรื่องราชาธิราชเรื่องพระลอหรือว่าพญาผานองตอนต่างๆนะคะ ก็จะเล่นตอนทีละตอนทีละตอนเป็นเรื่องๆไปนะเรามาดูตัวอย่างละครพันทางกันนะคะ ตัวอย่างการแสดงละครพันทางนี่มาดูตัวอย่างแรกก่อนเห็นไหมลูก เห็นการแสดงแล้วรู้เลยว่ามาจากประเทศอะไรอ่าอันนี้เป็นกลิ่นอายสำเนียงภาษาของประเทศจีนมองไปก็จะรู้เอกลักษณ์เลยนะคะ ต่อไปนี่อันนี้ก็จะเป็นทางลานนานะคะ หรือทางไทยใหญ่ในสมัยก่อนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นทางไหนพม่าไทยใหญ่อะไรประมาณนี้เนาะอ่าก็จะเป็นเรื่องต่างๆที่นิยมแสดงนะคะ ราชาธิราชพระลอพญาผานองต่างๆนะจ๊ะ อันนี้เป็นตัวอย่างการแต่งกายที่ตามชนชาติ แล้วก็เราไม่ได้รู้ไม่ไม่ได้ครูไม่ได้เอาเพลงมาให้ฟังเนาะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะเอาเพลงมาให้ฟังว่าเพลงที่ออกสำเนียงต่างๆ หรือเรียกเพลงออกภาษาน่ะฟังแล้วรู้ได้อย่างไรนะคะอ่ะต่อไปเราไปเข้าละครต่อไปเลยลูกละครสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นละครรำหกประเภท อันนี้เป็นละครที่ปรับปรุงขึ้นใหม่ประเภทสุดท้ายแล้วนะคะ ละครเสภา เรามาดูวิวัฒนาการของละครเสภามาก่อนนะจ๊ะ เริ่มแต่เดิมเลยมาจากการเล่านิทานเนาะในสมัยสุโขทัยเป็นที่นิยมการมากขึ้น พอมาในสมัยรัตนโกสินทร์เนาะนอกจากเล่าเป็นร้อยกอง เอ้ยร้อยแก้วแล้ว บางคนก็มาเล่าเป็นร้อยกลอง เป็นบทกลอนต่างๆเนาะทำให้มีการขับเสภาเป็นเรื่องเป็นราวนี่นะ แล้วก็มีเขาเรียกว่าใส่ทำนองเข้าไป ตอนแรกๆเนี่ยเครื่องประกอบจังหวะก็เป็นแค่กรับเนาะ กรับในการขับเสภาเขาเรียกว่ากรับเสภานั่นเองนะคะ ต่อมานี่อ่าอันนี้นิยมแสดงเรื่องขุนช้างขุนแผนเนาะ ต่อมาเนี่ยนิยมกันมากขึ้น ในสมัยรัชกาลที่สองก็มีการให้อ่ามีปี่พาทย์มาประกอบการขับเสภาเนาะ ก็นอกจากเครื่องประกอบจังหวะเป็นกรับแล้ว มามีเป็นเสภาอ่าปี่พาทย์มาประกอบเนาะ ก็กลายเป็นเรียกว่าเสภาทรงเครื่องนั่นเองนะคะ ในสมัยรัชกาลที่สองนะจ๊ะ ต่อไปสมัยรัชกาลที่ห้ามีการรำมาประกอบอีก นอกจากปี่พาทย์แล้วก็จะมีการรำประกอบจึงเรียกว่าเสภารำนั่นเอง ต่อมาก็จะมีการแสดงละครบทบาทสมมุติเข้ารำด้วยร้องด้วย แล้วก็มีดนตรีด้วยเป็นเรื่องเป็นราวต่างๆนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของละครเสภานั่นเอง ก็คือการดำเนินเรื่องโดยการขับเสภา อ่าตัวอย่างของละครเสภานะคะ การแต่งกายก็แต่งกายตามเนื้อเรื่อง ที่แตกต่างคือเป็นการขับเออไม่ใช่ขับนะลูกขับเสภาดำเนินเรื่องต่างๆนะคะ ก็จะ แตกต่างจากละครอื่นก็คือเป็นทำนองเสภานั่นเองนะคะ เราก็จบละครไปแล้ว หก ประเภทอะทบทวนเนาะละครแบบดั้งเดิม คือละครชาตรี ละครนอก ละครใน ส่วนละครรำที่ปรับปรุงขึ้นใหม่ก็คือละครพันทาง ละครดึกดำบรรพ์และละครเสภานะจ๊ะ มาถึงคำถามท้ายบทเรียนนะคะ ครูก็จะฝากให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะทำลงในสมุดหรือว่ากระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะคะ อ่าสามข้อง่ายๆเนาะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันชั่วโมงหน้าว่าจะเป็นบทเรียนอะไรต่อไปนะคะ บ๊ายบาย